สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแมทชิ่งแวนการ์ดโอเวอร์ไดรฟ์
แวนการ์ดโอเวอร์ได
บัดดี้ไฟท์ไทยแลนด์
แวน
นี่
ฟอร์มึงพูดผิดจริงไง
พูดผิดจริง
พูดผิดจริงนะ
ขอบคุณเต้เต้แต่ว่าเราจะให้ดูคนนี้ก่อนเฮ้ย
เชียร์เมื่อกี้
หนุ่มน้อยสุดหล่อของเรา
สวัสดีครับ
โอ้โหมาอะไรมาเลยครับผม
Ancient World มังกรไร้เทียมทาน
เฮ้ยไร้เทียมทานเลยนะแต่ว่าไม่กินกระเทียมไม่ใช่มังกรนะไม่ใช่แวมไพร์ พบกับคู่ต่อสู้ของเขา เฮ้ยเต้เต้ เต้วันนี้อะไรมาเล่น
Ancient World สายมังกรต้นมะกรูดครับ
มังกรต้นมะกรูดเฮ้ยไม่ใช่มังกรต้นกำเนิดโอ้ย
เดี๋ยวไม่จะหมดเอานะ
นี่มัน Enchant ปะทะ Enchant โอ้โห อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะรอดนะครับ นี่โอเวอร์ไดเรา ก่อนจะเข้าสู่การต่อสู้นะครับเราโฆษณาก่อนครับวันพุธที่ 21 นะครับ เดี๋ยวจะมีบัดดี้ไฟท์ครับ New Drive ชุดใหม่นะครับ ออกมานะครับ เป็น Ancient World EB NEB 01ครับ มีคาตานะคาดากอนมาเสริมด้วย
วันนี้
เป็น Enchant ตึงๆเลย New Drive กำลังจะมาเรา
ไม่ได้นะครับ
โหต้อนรับกันเลยด้วยโอเวอร์ได
โอ้ย
หมุนโทรศัพท์กันก่อนนะ
สับยาก โอ้ย
มุมกล้องพี่ปรับไม่ได้นะวันนี้
ของหนาของหนาสับยาก
6 ชาร์จ 1ชาร์จ 2เริ่มก่อนนะครับเชิญ
เชิญเลยครับ
นะวันหนึ่ง ดูไปก่อน
มา
2 1 1 2 2 2 2 เอาแล้วแผนกล้องยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
บอลภาคไปด้วยภาคสนุกสนุกมึงอ่ะยอดวิวไม่ดีนี่โทษมึงอ่ะ
เตะต่อยซ้ายยัง
ชาร์จ
ช้าก่อนช้าก่อน
ทีรู้3ใบ
น้ำนอนใช้มังกรครับชาร์จ1ส่วน1เด้ง
3ใบตาคอ3ใบ
ชาร์จ เด้ง
เด้งจั่วโอ้ย
ชาร์จยูจั่ว
ของดี
ของภาคนี้ก็จะประมาณนี้นะชาร์จยูจั่ว
หัวมาแล้ว
ใส่ชาร์จไม่ได้
สังเกต
รู้จำไว้เลยนะตัวเนี้ย
ชับสังเกต ลงโซใบหนึ่ง
มันใส่การ์ดไม่ได้เหรอ
ก็ไล่ไปนี้ จ่ายเลือดหนึ่งเลือกความสามารถล่าง ถ้าภาษามีต้นกำเนิดไซส์3อยู่ หยิบต้นกำเนิดไซส์2เอ้ยไซส์0ที่ต่างกันจากกองไม่เกิน2ใบขึ้นมือ
โอ้ฟาร์มแล้ว
วันนี้แป๊บดิ
อันนี้ใบละเท่าไหร่
ใช่ไหมเธอป่ะ ชุดอะไรวะ
หยิบแขนซ้ายกับแขนขวาขึ้นมา
ชินบีที02-2
ลงแขนซ้ายคอข้อตรงแขนซ้ายนำการ์ดจากนำการ์ดไปบนสุดไม่เกิน3ใบเข้าสู่โซน
จะดูก่อนนะ
จบ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่เกินนำ3ใบดิ
แขนซ้ายบอกว่านะ
นำไม่เกิน3ใบเข้าสู่โซน
เอาการ์ด3ใบไม่
โอเค
เอาการ์ด3ใบเข้าโซ หรือว่าไม่เกิน
3ใบพี่นำ3
ใบนะบังคับ3ใบ
3ใบบนสุด
หยิบให้กัน
อีกข้าง
อยู่ใช่ไหม
อีก3ใบ
แขนขวา
ไหนวะที่อยู่
ชุบ
เอาการ์ด3ใบเข้าโซ โอ้ เด็กยืนหนานะ
ไล่ไปนี้ ต่อจำนวนมังกรต้นตำรับบนสนามเราหนึ่งใบเราได้เร่งเลือดหนึ่งและจั่วหนึ่งแล้วก็ลายเสร็จนำเข้าโซ
สองใบบวกด้วย
แล้วก็ถ้าอยู่ในโซนของมังกรต้นกำเนิด เราสามารถ call มังกรต้นกำเนิด
สติกเกอร์
ลงมาช่องซ้ายและช่องขวาได้เกินไม่อยากละเกินเอ๊ะ
ไอคาร์ด
ช่องละไม่เกิน2ตัวในระหว่าง turn เราและเราสั่งด้วยแล้วเราก็สามารถ call มังกรต้นกำเนิดโดยไม่จ่ายคอร์สได้ ส่งชุบ แล้วก็จั่ว3อีก3
เอาเข้าโซ่ จั่วสามเด้งเลือดสาม ว้า มอนยืนก็หนาจั่วก็ได้เลือดก็มี
ทิ้งหนึ่ง
ทำไม่ได้เอ่ย
ทิ้งต้นในมือหนึ่งใบ ทิ้งคนนี้ ทิ้งคนนี้ดีกว่าคนนี้ ดู5ใบหยิบมังกรไม่ต้นกำเนิดไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือไปเกต
เชลจำไม่ได้เลย
เปิดดูการ์ดห้าใบบนสุด หยิบ อะไรนะ
มังกรต้นกำเนิดไม่เกิน2ใบ
มังกรต้นกำเนิดไม่เกินสองใบ ขึ้น
อะไรก็ได้ไม่เกิน2ใบมังกรต้นกำเนิดไม่อะไรก็ได้ ไม่ต้อง monster ก็ได้ คนนี้ขึ้นมือที่เหลือเขา gauge ใช่ไหม นำมังกรต้นกำเนิดไม่เกิน
นี่มีว่าบอล
โอเคได้ ที่เหลือเขาเกตนะ
ถูกครับ
มี
05
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้แต่ยัง
เซตเวทเซตนะ เวทเซตไม่มีอะไรมาก
นี่เป็นคอมเมนต์นะครับ
อันนี้มีแยก world แต่สองตัวนี้ไม่มี
เอาอีกสักใบเซต
มาก ตัวหลังสุด
อุ้ยเวทเซตเซตได้สองใบเลยเหรอ
ยังไม่ได้บอกว่ากี่ใบก็ได้พี่
โอ้
ชุบชุบ
ปากกาแยก เมกาแยก
อะไรนะ ไม่มีต้องซื้อกล่อง
โอเคจะตีละ
อ่ะได้เวลาตีแล้ว
ตีคลิกจ้ะ
ครับ
กี่ขี้นะสี่ขี้
ผ่านเลย
ไม่มีข้างในอีก
เอาละผ่านละเตเต้ผ่านครับ
7-8ใบทำไม่ได้
เข้าเชิญผ้าห่มแล้วนะฮะ
ไวนอลสองใบ
หญิงเอา S
แขนซ้ายกับแขนขวาฉันล่างปีกอยู่ไหน
304ไม่รู้4ใบจบ4ใบนะ
ได้ครับ
ว่าไงผิงไอวิว
ไม่ขาดครับเธอเลย
ได้ได้
สองใบ ไฮคัสมอสสี่ใบ
ได้จบ เอาพี่การใส่
ใช่ครับ
อะไรนะ อะไรนะต่อดำนะ รู้ยัง
ใช้ skill ครับทิ้งใบนี้จากบนมือ
ทำอะไรนะดังๆหน่อย
ทิ้งตัวมันครับหาเวทเสร็จ
ดาบพิฆาตนะ
ดาบ
ทิ้งตัวมันแล้วเพื่อหาเวทเซตหนึ่งใบโอเค
แล้วก็โจโจ้เล่ม12 11 12จบนะ
ดาบพิฆาตหนึ่งจบโจโจ้11 12นะ
ใช่เจ้าหญิงใน
เด็กเด็กนี้กับเด็กนี้เนี่ยลำเก่งกว่ากันเนี่ย
เด็กนู้นนะครับ
ไอ้นุกภาคเลยไว้นุกไอ้บอลมันขายอยู่
กำลัง
เลยพูดเลยพูดภาพเลยภาพมาเลย
กำลังพยายามอยู่พี่กำลังพยายามอยู่
บอกหน่อยว่าพี่ไลฟ์นะ พี่ไลฟ์บอกหน่อยพี่ไลฟ์ทาง Shopee ลดครึ่งราคาบอกเลย
ตอนนี้พี่พงษ์
นำมอนเตอร์
ไลฟ์เที่ยงถึงตี 2จันทร์ถึงเสาร์
ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนใช่ไหม
เที่ยงถึงตี 2
เที่ยงถึงตี 2
เที่ยงวันถึงตี 2
เที่ยงวันถึงตี 2
มีราคาไหม
ไม่มีเงียบกริบ
เซตครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
มาเช็คตรงนี้
วันอาทิตย์พี่พงษ์หยุดหนึ่งวันนอนพักผ่อน
มังกรต้นมากูที่บ้าน
XKD โซล่า XKD 02
บัดดี้คอ
จบ
ละบัดดี้คอลงมา
เอาเสร็จยังวะบอลน้องเอากี่ใบกี่ใบเนี่ย
เทปตัวกลางบอกไปนะครับ ถ้ามีไซส์0ไซส์3อยู่ ตัวมันจะไม่ถูกทำลาย
มีโกดสี่ใบจบ
เพราะสุดาบครับนำมอนเตอร์ไซส์4มากกว่าครับ
หญิงเอา
ที่มีคำว่า
เซมิออส
SP03-1อ่ะไอ้บาวรีบี
ใช่ไหมชื่อเซริบิออส
SP03-2เป็น RC11
เขาเป็น
จำได้ไหม
ไซส์4หรือมากกว่า
บอลรีบีกับ
เอาหยิบไปนะไซส์4หรือมากกว่าขึ้นมือ
ครับ
ไม่มีบอก
มีเต้น
แต่ตัวนี้มันตีไม่ตายนี่
ใช่นะครับ
มันทำไม่ได้นอกจากต้อง penetrate ถึงจะเข้าเลือด
ใช่แล้วครับ
โอ้ penetrate ก็ทำอะไรผมไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
ถ้ามีไซส์3ต้นกำเนิดอยู่บนกลางความเสียหายที่เราได้รับลดลง3หน่วย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เรื่องไอ้บอลว่าแล้วไปดูเลย
เอา skill วันนี้
เราต้องกินข้าง
บอกว่าหากตัวมันอยู่ช่อง drop ครับมังกรแล้วจะทำใบจะบอก power 10,000และ defense 10,000หมด
มันจะกินข้าง ยังไง
สตาร์คอมาสี่ใบจบ
โซมันเยอะมาก หรือว่าต้องใช้พวกจับลงหลุม
โอ้
อาจจะมีกันก็ได้ครับ
อ๋อโอเคเป็นภาคที่รู้สึกแล้วปวดหัวเหมือน
battle
โซมันหนาเหลือเกิน
ครับ
ใช่ครับบอก power แล้วมาโจมตี2,000ครับ
จริงๆไม่ต้องขึ้นนะอันนี้มันเปิดทำงานตลอด
โอเคครับ
อะไรนะทำไม่ได้นะเต้
ไอ้พยาเท่ากองทัพมันทำงานอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะมีตัวอะไรงอกมาบนสนามตัวหนึ่งอะไม่ได้บอกว่าโชว์ attack หรืออะไร
มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
อันนี้เคลือบทุกอย่างใช่ไหมไม่ถูกทำลายไม่ถูกกับขึ้นมือ
ก็คือ ไม่ถูกทำลายไม่ถูกกลับขึ้นมือ
ลากลงหลุมอย่างเดียว
ไม่เป็นไรย้ายเป้าไหม
แต่จับลงหลุมได้
แค่กลางไม่ตาย
โอเคผมต้องตี2ใบนั้นก่อน
ตีแขนของฉันก่อน ถ้าเธอจะ
ว่าอะไร
เหมือนเล่นเกม MMO นะแบบตีบอสอะมันต้องตีมือตีมือตีแขนก่อน
ตีเป็นส่วนๆก่อน
แล้วค่อยมาตีหัว
ใช่
ชอบชอบมีสองข้างเลยมาชอบชอบชอบ
295หมดเลยใช่ป่ะไม่ในเว็บ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
10,000ครับ
เนี่ย1,000
1,000 1,000แต่โซมี3ใบ
ตีข้างครับ
ข้างไหน
ข้างนี้ครับ
โอเคครับโซกลับชาวแวะ
ใส่ไปเลย
จังหวะเราสู้ครับทำอะไรไหม
ยังไม่ทำยังไม่ทำต่อเลย
เอ๊
double attack ใส่ข้าง
เล่มอะไรนะที่ 75
โอเค
11
โอ้โห มีโซ3ใบต้องตีอีก 2 ที
11มีมาใหม่อ่ะวิวโจโจ้อ่ะ
ใช่ไหมครับทำอะไรไหมครับ
เชิญครับ
จวนหนึ่งครับแล้วก็เปลี่ยนร่างจากบนมือ
วันพุธรถใครวะกลางรถมึงใช่ป่ะ
เป็นไซส์ 4เนาะ
ครับ
วันพุธรถกูวันศุกร์อ่ะ
วิวัฒนาการล่างเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นไซส์4เหรอ
skill ของใบนี้ครับ
วิวในรถเฮียป่ะ เฮ้ยรถมึง
มีส่วนหนึ่งจากเทคไปนั้นอย่าง
จวดแล้วครับ
โอเค
เนชั่นน่ะ
มาเข้าสู่สนามครับ
ไปดูเนชั่นหน่อยป่ะ
นำ monster มังกรไร้เทียมทานจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วสับ deck ครับ
อะไรก็ได้นะ
ในช่วงนี้ก็จะสับไปครับการ์ดใบนี้จะบวก
กลางหานี่ให้กูหน่อยดิ
defense 15,000
ชิน SP
โปเกมอน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เมื่อกี้ฟังไม่ทัน
2-1ถ้าไม่มีก็ดูกลางรถ
ไลน์แมนมาก
ทำได้นะเตขอสั้น
เมื่อลงมาเธอนี่กับเธอหน้าบวก 15,000แล้วก็
แชร์ไปเตรียมเลย
เสิร์ช มังกรไร้เทียมทานจากกองหนึ่งใบขึ้นมือ
ชิน SP 02-1
ๆโอเค
เราก็รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ชิน SP 02 2
อย่ายุ่งกับแขนฉันเลยแขนฉันมีอยู่ไม่กี่ข้าง
ตีใบนี้ครับ
ไล่ครับตัดเวทไหม
ขออ่านเทคก่อนนะ
ทำไม่ได้
ยกเลิกจะดีแล้วก็จิ้มตัวหนึ่งตัวนั้นจะลุกไม่ได้
อ๋อโอเค
อืม
ก็คือบอสบอกว่าพอแล้ว
อืม
พอแล้วเลิกตี
เดี๋ยวแขนฉันขาดหยุดตีแล้วก็หยุดซะหยุดลุกด้วย
หยุดตี แขนฉันจะขาดแล้ว
เลยหยุดเลย
ถอนก่อนถอนก่อนค่อยคุย
เกตเลือดครับตัดเอง
โอเค โซกาดชุบ
มีพิธีสุดขีดหนึ่งวีพิสุ
จ้า
ลุกครับ double attack ครับ
ข้างเดิม
ครับ
ยำอยู่ข้างเดียว
เรียบร้อยบอสแขนแตกละข้างหนึ่ง
อืม
เอาบอลบอลไหม
อืมแขนแตกแล้ว
แขนฉัน
เอาดูหน่อย
ถ้าอย่างนี้ถูกทำลายได้ยัง
ขีดหนึ่งวี
ไม่พี่มันต้องไซส์ศูนย์
ต้อง ไปสองข้างเลยเหรอ
อืม
อู้
บวกสองเบอร์หนึ่ง
ค่อนข้างที่จะเล่นยาก
แขนแตก
แขนแตกแล้ว
ไม่ถูกทำลายไม่โดนเพนด้วยเพราะโดนเพนไม่ได้โดนลบ3คี
อืมไม่รับ
ไม่รับไม่เอาอะไรเลย
final ครับ
ฮะ
สุดยอด
final ครับ
สี่ใบ
โอเค
ผ่านเลย
กี่บาทเนี่ย
เส้นเทคใบนี้ครับไม่จบ
มาแปลง
สปาร์คแอโร่
turn ของแต่
พัฒนา
สี่ใบ
ละฝ่าย
ร่าง
แล้วก็ทันเดอร์วอลเลนสี่ใบจบนะ สิง รอยัล V V V E B 06จบ
เป็นร่างใบนี้ครับ
วิวัฒนาการล่าง
ทำอะไรครับจบเธอแล้วเปลี่ยนร่างแล้วเหรอ
ครับ แล้ว skill ใบนี้ครับ
ใครที่ซื้อไม่เกิน 200-300 นะครับใช้โค้ดตัวนี้
เพราะสนามนำ monster มังกรไร้เทียมทาน จากกองครับของเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือครับ
100
ไซส์อะไร
ก็สับ deck
ถ้าใครซื้อถึง500ต้อง
ก็ได้ใช่ไหม
FC พี่เตครับ
ใช้โค้ดอีกตัวนะครับ
ขอบคุณครับ
ลด
คุณตานะพัฒน์ทัก
15% ลด
อ้าว
มา
30% ลด 150 บาทเลยครับ
พี่ตา
หยิบการ์ดอะไรนะมังกรเริ่มทานไซส์ไหนก็ได้หนึ่งใบ
มังกรไร้เทียมทานอะไรก็ได้ อะไรก็ได้
กลับขึ้นมือ
ขึ้นมือ โอเค
เลือกหยิบเป็น
มีปัญหาการทำลายไหมครับ
ทุกอย่างเลยครับ
กันทุกอย่าง
โอเค
โอ้โห
โอเค
อืม
แข็งแกร่งจัง
เตบอกว่าผมกันทุกอย่างแล้วผมไม่โดนเพนด้วยเพราะผมลบคี
โอเคครับ
แล้วก่อนที่จะตีผมได้ตอนนี้ผมต้องตายก่อนแต่ว่านี่บอกว่าผมไม่ตายครับเพราะว่าผมยังมีข้างซ้ายอยู่ถึงจะมีข้างขวาไปแล้วก็ตาม
ไม่ครับไอ้ที่ตายผมก็ตายเลยครับลิงไลรูส
อืม
อ้าว
ใช่ครับลิง
เออใช่
ไอ้ลุกง่วยนะมึง
ไลโรส
ลิงไร้ล้ออ๋อเขาตายด้วยวิธีนี้เอง
ลิงไรเหรอ
ใช่ครับพี่
บอส
ไล่ลิงไล่ลิง
เอาอะไรลิง
ไลลิงไลลิง
เลดบอสแตกแล้ว
เอาเลดบอสแตก
ถ้าตีตาย
อ้าว
ต่อเลยครับ
หายเลย
เทิร์นนะครับจวดหนึ่ง
ครับ
น่าสนใจได้เนี่ยแบบนี้ เมื่อกี้เสิร์ฟเป็นหยิบอะไรเป็นอะไรนะตัดเวทปะ
ใช่ครับเป็น
ตัดเวทโอเค ถ้าตัดเวทแล้วก็
เขาหยิบตัดเวทมา
เจอไหม
ถ้าตัดเวทก็
มาลิก2ใบ มายาคาติยา2ใบแล้วก็พ่อค้าโลก
โอเค
2ใบ
จ่ายหนึ่งเลือดครับตัดเวทไหม
ทำอะไรได้ครับ
จะกดเทคเสิร์ชไซส์สูตรจะกอง
อ๋อเสิร์ช
กระซิบทำไมบอกไหม
เอาเลยครับ
โอเค ไซส์สูตรจะกอง
เช่ VCT 03 Oracle บวก2มือ1คูณ2จบ VC 03คูณ1บวก2
เอ๊ะมันต้องชื่อแตกต่างกันขอโทษ นี่ต้องชื่อแตกต่าง
กันเปล่า
ต้องหยิบอะไร
ชื่อต่างกันชื่อต่างกัน
ต้องหยิบไซส์ศูนย์ เผ่าอะไรเอ่ย
แม็กดากอนครับ
เอ้ยไม่ใช่
ก่อนต้นกำเนิดมันใช้คำว่าอะไรวะ
มังกรต้นกำเนิด
ดากอน
เออจริง
ไซส์ศูนย์ชื่อต่างกันนี่เป็นเผ่าต้นกำเนิด
แล้วก็ด้วยความสามารถของเวสเซเมนนี้ที่อยู่ในโซผมนะครับ ทำให้ผมจะสามารถ call มังกรต้นกำเนิดลงบนช่องซ้ายและช่องขวาได้ไม่เกิน2ตัว ก็คือจะ call ได้ช่องละ2ตัว แล้วก็ ระหว่างเธอเราสามารถ call มังกรต้นกำเนิดโดยไม่จ่าย call cost ได้
อ๋อก็คือ
จะถามอะไรเช่นกูถามไปแล้วนะ
จะก็คือลงไม่ต้องเสียคอร์ส ได้ไม่เกิน2ตัว
ลงอันนี้ขอลงแบบขอคอร์สครับเอาโซ3ใบ
มันบินเดียวกันอย่าขั้นเนี่ยให้เป็นนิสัย
ชุบ
มาอีกแล้วครับ ข้างขวา
ลงกระดึบลงมาก่อนกระดึบลงมาก่อน
ฟิวเจอร์การ์ดฟอยใบหนึ่ง
ขอคอร์สปกติคือต้นนำมังกรต้นกำเนิดหนึ่งใบลงหลุมแต่ด้วยความสามารถใบนี้เลยไม่ต้องจ่าย ลงมาเลย
เทพ
เอ๊ะถ้าแบบนี้การนี้ลง
ใบหนึ่งเหลืออีกใบเดี๋ยวกูบอกให้
ก็ชัวร์นะ ไม่ต้องจ่ายคอคอร์สอ่ะใช่ไม่ต้องจ่ายคอคอร์สก็ลงมาสดๆโอ้เสียดายไม่ได้โซ3ใบ
มี2ดูป่ะ
เอ๊ะก่อนนะมันเอ๊ะก่อนนะโอ้ยเจ็บ มันไม่บังคับชื่อนี่หว่าแต่รันไปแล้ว
โอ้ยดีนะ นี่ภูมิเน่าแล้ว
ข้างเนี่ยชุบ
อุ้ยอย่างนี้มันก็คือมันจะมีมอนอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่นี่สีแขน
รอมึงอยู่เนี่ยมึงไม่มาเลย
โอเคอ่ะที่ไม่ต้องใส่คอเพราะความสามารถเวเซ็ตนะเอ๊ะไม่ดิการได้โซ แล้วก็ที่คอได้2ตัวก็เพื่อความสามารถมันเหมือนกัน
เดียวกันในสามารถบอก
นี่คือ บอสใกล้เฟสสุดท้ายแล้ว
เราสามารถ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เลือดเหลือน้อยแล้วแปลงร่างเลย
แปลงร่างเลย
มา จะ ตีแล้ว
เอาละ เริ่มแล้ว battle
3 2 4 2 3แขนทั้งหมดมี triple attack
ไม่เป็นไรกันเลยนะ
ไม่มีจ้ะใช่ไหมไม่มีเนอะ ไม่มีแค่การถอดโซ่การทำลาย การยกเลิกความสามารถ แล้วก็ความเสียหายไม่โดนความเสียหายไม่นี่ไม่โดนความเสียหายจากความสามารถ
ใบนี้ครับ
บนสนามนี่ถ้าตีทั้งหมดนี่ก็14คลิ
เลือกใบนี้ครับ มันเลือก monster มังกรไร้เทียมทานผลเลือกใบนี้ครับ บนสนามมังกรหนึ่งใบได้การ์ดทุกใบบนสนามของคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับของใบนี้ อันนี้บวกให้
โอเคก็แปลว่าเล่นได้หมดเลย
ทำไม่ได้นะเต ขอแบบง่าย
เอาคีย์ตัวนี้มาแล้วก็เลสตัวที่คีย์น้อยกว่าทั้งหมด
โอเค ก็คือ
160
ก็คือจับน้อย
ตัวที่คีน้อยกว่าตัวนั้นหรือเท่ากับใช่ไหม
ครับ
จับเลสทั้งหมด ไปหมดเลย
ใช้สองเกตพยายาม
14ที่
แล้ว
ไปมังกรอากาศ
เลสหมดเลย
เริ่มเหตุบนลุกมังกรต้นกำเนิดทั้งหมด
ครับ
อ่ะ
โชว์
แล้วเขาก็กลับมาแล้ว
ใช่แล้วเดนบอสกลับมาแล้ว
ตอนนี้คนนี้ยืนเท่าไหร่ตอนนี้เพราะมีไอ้นั่นอยู่ในโซไม่อยู่ในโซสองใบไหมครับ
เขาไม่ได้อยู่โซอยู่
สภาพ
ก็จะตีออก35,000
มี Excel ด้วย
โอเค
เดียวกันดา
ลิงก์สามข้าง ไม่โดนยิงเลือดใช่ปะ
ตรงนี้ผมอ่านเช็คแป๊บนึง
อ่า
ถามก่อนไม่โดนยิงเลือดใช่ไหม
นี่ไม่มี
เอากี่ใบนะ
สองใบ
ไอการทำลายรู้อะแต่ไม่โดนยิงเลือดใช่ไหมถามก่อนว่าชัวร์
บอสนี่มันยากจริงๆเลย
มาเป็น75 หมดเลยอ่ะ
ใช่
ไม่เป็นไร75ก็ส่ง75ไปเลย ชื่ออะไรนะเอาชื่ออะไร
ไปไหนเอ่ยที่บอกว่า
ใช่ครับไม่มี
อ๋อไม่มีนะคนนี้มาตียิงหนึ่ง
แล้วก็เชื่อ
ลิงก์ตี35,000
ต้องเลยครับ
โอเคอ่ะ
โอ้ยทำไม่ได้
ดูการ์ดเท่ากับไซส์ดู5ครับดูการ์ด5ใบ แล้วก็นำหนึ่งใบขึ้นมือครับเทียบเรือไปใต้กล่อง
วิวไปหยิบฮันเตอร์ฮันเตอร์หน่อยวิว
โอเคมาต่อแล้วนะ
34 35จบ
เหมือนเดิมลิงก์35,000แล้วก็เทคแข่งข้างนี้มาตียิงหนึ่ง
ทุกตัวมี double หมดเลยเหรอ
triple เลยพี่
triple เลยเหรอ
ใช้ไปนี้ครับเลือกไปนี้
เต็มบอร์ดแล้วแข็งแกร่งมาก
การทำลายครับเขาต่อไปก็มาแล้วก็ยกเลิกการโจมตีครับ
โอเค
แล้วยกเลิกการทำลาย แล้วก็เด้งเลือดตามไซส์ครับ
โอเคเด้งห้า
เป็น10
อุ้ย
เอาฟื้นมาฟื้นมา
ไร้เทียมทานจริง
คนนี้ตีได้อีกสามรอบเมื่อกี้ก่อนเอาตัวไหนเปิดคุ้มกว่า
เล่นนานแล้ววันนี้
เฮ้ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิด
35,000ตี
35,000
คนนี้มี penetrate ตัวกลางมี penetrate
โอ้ได้
ๆตอนนี้มี penetrate
ผัดกันหวดโอ้โหอย่างมัน
ใช่ไหมนี้ครับเมื่อ monster เขาจะเอาจากสนามมันจะมาเอาแทนครับแล้วยังอีก
คนนี้ลุกคนนี้ตีได้สองรอบคนนี้ตีได้อย่างละรอบอ่ะอันนี้
พี่ปิงไหม
คนนี้แล้วก็คนนี้ลิงก์แล้วก็ยิงหนึ่ง
ครับ
ป๊บ9
ตีลิงก์ตี35,000
พี่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มีเพน
ฮะคนนี้มีเพน
โอเคเพนกี่คีย์ครับ
สี่อ๋อโดน
ใช่
อุ้ยเหลือ5แล้ว
ลิงก์ตี35,000
มาแล้ว
แต่
แล้วให้กินกระเทียม
อันนี้สามคี
พี่อยู่จังหวัดอะไร
สามขี้ครับ
แล้วก็ double สามคีเอ้ย triple สามคี
อ่ะจบแล้ว
โอ้โห
ไปดูในไลฟ์ในยูทูบเอา
โอ้โห
ชัวร์พี่
ที่คุณ
เบอร์รี่โดนผมแน่
ไม่มีอ่ะ
เป็นไงบ้างครับโอ้โห
กลายเป็น raid boss ก็ตกวีเหมือนกัน
โอ้โห raid boss เลยเหรออ้าวก็ผู้ชนะครับเจเนซิสดราก้อนหรือมังกรต้นกำเนิดเย้ฮะต้นมะกรูดนะอ่ะถามสภาพคนนี้หน่อย
34 35
สภาพครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตรงไหน
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ครับ
ดูสต็อกดิ
เฮ้ย เราต้องเอา
เช่ไปดูดิ
ตะกร้ามาแก้แค้นแล้วนะ
ครับ แก้ทางยับเลยครับ
แหมอุตส่าห์เอาแม็กลาคอนมาเจอพอนี่เข้าไปครับโอ้ยอ่ะโอเค ก่อนจากกันไปนะครับ อ่ะเอา bye bye ก่อน เดี๋ยวเรามากลับมา bye bye ที่เต้เต้อีกที เต้เต้นี่เขาชอบเล่น Ancient World จริงๆ ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยว Ancient World ภาค New Drive จะออกมานะครับใน NEB 01เราเจอกันนะครับ NEB 01วันพุธที่ 21 นะครับ แล้วก็มี Vanguard ชุดใหม่ออกมาด้วย แล้วก็มีกล่องมี sleeve ของ Vanguard ออกมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายเต้สวัสดีครับ
วิวหยิบอะไรอยู่